ทุกยุค ทุกสมัย สภาพแวดล้อม ล้วนมีผลต่อสภาพจิตใจ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่การจะแสวงหาสภาพแวดล้อมที่ดีๆในยุคปัจจุบันนั้น หาได้ยากอย่างยิ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ต้องสำรวมระวัง ในการรับรู้หรือที่เรียกว่า ต้องฉลาดในการบริโภคสื่อ ไม่ว่าจะเป็นทางตาที่ได้เห็น ทางหูที่ได้ยิน จมูกที่ได้กลิ่น ลิ้นที่ได้ลิ้มรส กายที่ได้สัมผัส ใจที่ได้คิดถึง สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นถนน หรือสะพานหลักที่ส่งทอดสื่อสู่ถึงใจ อันเป็นห้องควบคุมชีวิต เราต้องสำรวมระวัง อย่าให้ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ซัดสายไปในอารมณ์ที่เป็นบาปอกุศล คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ต้องหัดฝึกฝนอบรมจิตให้เป็น แล้วเราก็จะมีความสุข ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง จะมีชีวิตที่มุ่งตรงต่อหนทางสวรรค์และพระนิพพาน ฉะนั้น เราจะได้ประมาท ในการดำเนินชีวิตกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่า ยัสสินทริยานิ สมถังคตานิ อัสสายถาสารถินาสุทันตา ปหีนมานัสสะอนาสวัสสะ เทวาปิตัสสะปิหยันติตาทิโน อินทรีย์ทั้งหลายคือ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจของผู้ใด ถึงความสงบแล้ว เหมือนม้า ที่นายสารถีฝึกดีแล้ว แม้เหล่าเทพเจ้า ย่อมกระยิมต่อบุคคลนั้น ผู้มีมานะอันละแล้ว ผู้หาสวะมิได้ ผู้คงที่ เป้าหมายในการสำรวมระวังอินทรีย์ คือ เพื่อฝึกจิตให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เพราะตราบใดที่ ยังไม่สำรวมระวังอินทรีย์ ก็ยากที่จะทำใจหยุดนิ่ง ให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ในภายในได้ เพราะความบริสุทธิ์ภายใน เริ่มต้นมาจากความบริสุทธิ์ภายนอก เหมือนม้าที่นายสารถีฝึกดีแล้ว ก็จะหมดพยศ สามารถเป็นพาหนะ ใช้งานได้เป็นอย่างดี การสำรวมอินทรีย์ เป็นเรื่องสำคัญมากนะจ๊ะ ทุกชีวิต ต้องต่อสู้กับกิเลสอาสวะ จะชนะหรือแพ้ ก็อยู่ตรงที่ ใครสามารถ ควบคุมใจได้มากกว่ากัน ถ้าเรามีอินทรีย์สังวรดีแล้ว โอกาสที่จะถูกกิเลส ซึ่งเป็นข้าศึกภายใน มารุกรานใจเราก็ยาก คุณธรรมความดีงามต่างๆ ที่เราตั้งใจรักษาไว้ ก็จะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่เราไม่ปิดกั้นทวารทั้งหกให้ดี คือ ขาดการสำรวมอินทรีย์ ไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง ไม่ระมัดระวังในการสูดดม หรือรับประทาน จับต้องสัมผัสในสิ่งที่ไม่ควรจับต้อง คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด แม้เราจะมีความตั้งใจรักษาศีล รักษาคุณธรรมต่างๆดีเพียงไรก็ตาม ก็ย่อมจะมีโอกาสพลาดพลั้งได้ง่าย การเป็นผู้มีความสำรวมระวัง มีความสงบเสงี่ยม จะทำให้เป็นที่รักของผู้พบเห็น ไม่เฉพาะแต่มนุษย์เท่านั้น แม้เทวดาเห็นแล้วก็อนุโมทนา และลงรักษาอีกด้วย ดังเช่นตัวอย่างของพระอรหันตเถระ ที่ชื่อว่ามหากัจจยนะ ผู้เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ศรัทธาของท้าวสักกะเทวราชเป็นอย่างมาก เพราะท่านมีปกติ สำรวมระวังอินทรีย์ จึงทำให้อยู่ในสายตาของจอมเทพ ชั้นดาวดึงส์ตลอดเวลา เรามาฟังกันดูนะจ๊ะ พระท้าวสักกะ ได้แสดงความเคารพรักอะไรเป็นพิเศษกับท่านบ้าง ในสมัยพุทธกาล ณ วัดบุพาราม เมื่อวันมหาปวารณา คือ1 วันก่อนวันออกพรรษามาถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับนั่ง อยู่ในท่ามกลางมหาสังฆสมาคม เพื่อทำสังฆกรรมตามปกติ การนั่งของพระอสีติมหาเถระทั้งหลาย ท่านจะนั่งเรียงกันตามลำดับอาสนะ ที่จัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งแต่ละท่านจะรู้ที่นั่งตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่านั่งตรงนั้นตรงนี้ ขณะที่คณะสงฆ์ประชุมพร้อมกันแล้ว โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งเป็นประธานนั้น ยังขาดพระมหากัจจายนเถระ เพราะยังอยู่ที่ อวันตีชนบท อาสนะของท่านเลยว่าง เมื่อท้าวสักกะเทวราช เสด็จลงมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ก็ได้บูชาพระองค์ และพระอสีติมหาเถระ ด้วยดอกไม้และของหอมตามลำดับ โดยไม่ได้แสดงกิริยาการอะไรที่พิเศษ แต่พอไปถึงอาสนะ ของพระมหากัจจายนะเถระที่ว่างเว้นนั้น ท้าวสักกะก็รำพึงขึ้นมาทันทีว่า ทำไมหนอ พระคุณเจ้าของเรา จึงยังมาไม่ถึง การมาในวันนี้ของโยม นอกจากจะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็หวังจะบูชาพระคุณเจ้า ผู้เป็นที่รักเท่านั้น พอท้าวสักกะรำพึงจบ พระมหากัจจายนะเถระ ก็ปรากฏกายสว่างวาบอยู่บนอาสนะของท่านทันที นี่ก็เป็นปกติวิสัยของพระอรหันต์ ผู้ได้ฌานสมาบัตินะจ๊ะ และในพุทธกาลก็มีปรากฏให้เห็น จนเป็นเรื่องปกติธรรมดา ท้าวสักกะ ครั้นได้เห็นพระมหาเถระ ก็ดีอกดีใจ มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที รีบกราบนมัสการ แสดงการนอบน้อมด้วยความเคารพเป็นพิเศษ แล้วก็บูชาด้วยดอกไม้และของหอม ด้วยความปลื้มปิติ จากนั้นก็นวดเท้าให้พระเถระ ท้าวสักกะได้แสดงความเคารพ ต่อพระมหากัจจายนะเถระ ออกหน้าออกตา มากกว่าพระมหาเถระทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ก่อน ส่วนพระมหาเถระทั้งหลายเอง แม้จะเห็นการกระทำของท้าวสักกะ ท่านก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเห็นว่า นั่นเป็นการแสดงออกตามปกติธรรมดา ของผู้คุ้นเคยกัน ที่สำคัญ ใจของท่านผู้เป็นพระอรหันต์ อยู่เหนือความยินดียินร้ายได้แล้ว แต่ฝ่ายพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชน และบางรูปก็เป็นลูกศิษย์ของพระมหาสาวกด้วย ก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจ ที่พระอาจารย์ของตัวเอง ไม่ได้รับการแสดงความเคารพจากท้าวสักกะเป็นพิเศษ อย่างที่พระมหากัจจายนะได้รับอยู่ จึงทำให้เกิดอคติในตัวท้าวสักกะขึ้นมาทันที หลังจากเสร็จสังฆกรรมในวันนั้นแล้ว ยังนำเอาเรื่องนี้ไปสนทนากันต่อ ได้ตำหนิท้าวสักกะเทวราช ในวงสนทนาว่าที่ประชุมในวันนี้ ท้าวสักกะทำตัวไม่เหมาะสมเลย แทนที่พระองค์จะทำสักการะ อย่างที่ได้ทำนั้น กับพระมหาเถระ ผู้มีพรรษการมากกว่า แต่กลับไปทำกับพระมหากัจจายนะ ผู้มีพรรษาน้อยกว่าพระอสีติ มหาเถระทั้งหลายรูป การสนทนานั้นก็ทราบถึงพระพุทธองค์ และเพื่อเป็นการนำความเข้าใจถูกต้อง พระองค์ก็จะทรงแก้ข้อสงสัยต่างๆ ของเหล่าสาวก ด้วยพระองค์ตลอดมา นี่ก็เป็นโอกาสทองของพุทธบุตร ในยุคนั้นอย่างหนึ่ง ที่เมื่อมีอธิกรณ์ หรือปัญหาใดเกิดขึ้นแล้ว ก็จะได้รับฟังคำอธิบายที่แจ่มแจ้ง จากพระพุทธองค์ทันที โดยไม่ต้องไปเสียเวลา กับการสนทนานึกคิดด้นเดากันเอง ซึ่งมีถูกบ้างผิดบ้าง เหตุการณ์นี้ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัส แก้ต่างให้กับท้าวสักกะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปกติ ธรรมดาของภิกษุผู้สำรวมอินทรีย์ คือ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เป็นอย่างดี ดังเช่นกับมหากัจจายนะ ผู้เป็นบุตรของเรา ย่อมเป็นที่เคารพรักของเหล่าทวยเทพ เพราะฉะนั้น เมื่อภิกษุหวังการได้รับยกย่อง หรือความเป็นที่รักของเทวดา พึงสำรวมอินทรีย์เถิด เนื่องจากพระบรมศาสดา ทรงทราบว่า จิตของพระอรหันต์ทั้งหลาย หลุดพ้นจากโลกธรรมเหล่านี้แล้ว มีแต่ภิกษุสาวก ที่ยังเป็นปุถุชนเท่านั้น ยังติดใจในเรื่องฉันทาคติ จึงตรัสในเชิงให้สติว่า อย่ามัวไปจับผิดท้าวสักกเทวราช หรือไปดีใจ เสียใจแทนอาจารย์ของตนเองเลย เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากโลกธรรม ถ้าหากภิกษุ ต้องการจะเป็นที่รักของเทวดา ก็ควรสำรวมอินทรีย์ให้มากเข้าไว้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมา เหล่าภิกษุที่ยังเป็นปุถุชน ก็ระมัดระวังสำรวมอินทรีย์ คือตาหู จมูกลิ้นกายใจ ของตนเพิ่มมากขึ้น ไม่มัวเสียเวลาไปจับผิดคนอื่น คอยขจัดกิเลสอาสวะ ที่ยังหมักดองอยู่ในใจ ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากโลกธรรมได้อย่างสิ้นเชิง เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานุภาพของความสำรวมนั้น มีมากมายเพียงใด แม้แต่เหล่าเทวดา ที่มีรูปสมบัติสวยสดงดงาม ยิ่งกว่ามนุษย์หลายเท่า ก็ยังมานอบน้อม ต่อพระผู้มีความสงบสำรวม การสำรวมอินทรีย์ นอกจากจะทำให้การเจริญสมาธิ ภาวนาดีๆแล้ว ยังจะทำให้เข้าถึงธรรมได้ โดยง่ายอีกด้วย และเป็นบุคลิกภาพที่น่ากราบ น่าไหว้บูชาของผู้ใดพบเห็น ผู้มีอินทรีย์สังวรดี สมาธิจะตั้งมั่น จนเกิดความสว่างขึ้นภายใน ได้เข้าถึงดวงธรรมและกายภายใน กระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็จะเห็นสิ่งต่างๆไปตามความเป็นจริง ดังนั้น เราทุกคนยังควรฝึก ให้มีอินทรีย์สังวร การสำรวมอินทรีย์ที่ดีที่สุดคือ การน้อมใจกลับมาหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่แหละ ให้ลูกๆทุกคน มันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง กันเรื่อยไป จนกว่าจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้ สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์